มาแล้วจ้า อา เมื่อกี้ใครไปดูจากฝั่งนู้นมาก็มาฝั่งนี้นะ อา โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Elite Live นะคะ กับ Penguin is here นะ เนี่ยปิดเสียงเพลงแป๊บ แอดวินปรบมือให้กำลังใจตัวเองนะตอนนี้นะอ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็วันนี้มีกิจกรรมเหมือนเดิม ใครแชร์ไลฟ์นะ แล้วก็อาจจะพิมพ์เอ่อเขาเรียกว่าความรู้ใหม่ๆ ที่อยากจะส่งต่อเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปเป็นเขาเรียกว่าตรงแคปชั่นแบบสาธารณะและแท็กเพื่อนหนึ่งคน จะได้รับโปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยู วี Ultra โอเคไหม ยู วี Ultra นะ วันนี้กวินจะชวนพี่ๆทุกคนนะ เข้ามารู้จักทำความรู้จักกับสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งในวันนี้คิดว่าหลายคนน่าจะเคย เคย น่าจะเคยได้ยินนะ ซอมบี้เซลล์ ทาดา ทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับซอมบี้เซลล์และแสงแดด มันเกี่ยวกันยังไง คือช่วงหลังๆเนี่ย พี่ๆจะได้ยิน ได้ยินกวินพูดเรื่องศาสตร์ชะลอวัยอะไรอย่างงี้เยอะใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้ยินกวินพูดเรื่องซอมบี้เซลล์ค่อนข้างเยอะ เพราะกวินค่อนข้างอินกับ กับความรู้พวกนี้นะ กวินว่ามันเป็นความรู้ที่ค่อนข้างลึก แล้วก็ไม่ ไม่ได้ยากเกินความเข้าใจ แล้วก็สนุกที่จะทำความเข้าใจนะ เช่นคำว่าซอมบี้เซลล์อะไรพวกนี้นะคะ ประเด็นคือวันนี้จะทำ จะชวนพี่ๆเนี่ยมาทำความรู้จักคำว่าซอมบี้เซลล์ อืม ลองจินตนาการดูว่าซอมบี้เซลล์น่าจะ น่าจะมีคุณสมบัติยังไง เป็นเซลล์ที่อยู่ในร่างกายแล้วน่าจะเป็นยังไง น่าจะแบบไม่ตายใช่ไหม น่าจะฆ่าไม่ตาย น่าจะเซลล์น่าจะดูไม่ดี แล้วก็เซลล์น่าจะ เอ่อ ไม่ทำงาน ไม่ active ไหม อ่า ใช่ใช่ คือประเด็นก็คือ คำว่าซอมบี้เซลล์เนี่ย มันแปลตรงตัวกับคุณสมบัติที่เราเรียกมัน มันเป็นเซลล์ที่ไม่มีประสิทธิภาพแล้ว ไม่ทำงานแล้ว แต่ฆ่าไม่ตาย เหมือน เหมือน เหมือนอะไรดีอะ เหมือน เอ่อ เพื่อนที่ในที่ทำงานเราสักคนหนึ่ง ที่ไม่ทำงานแล้วก็คอยขัดแข้งขัดขาเราอะไรประมาณนั้น ก็ประมาณนั้น ซอมบี้เซลล์เนี่ยมันมีอยู่ในร่างกายเรานะคะ แล้วก็มันมีคุณสมบัติอันนึงคือ มันอะ เอ่อ มันพ่นสารอักเสบไปให้เซลล์ดีๆ เปลี่ยนเป็นซอมบี้ได้ด้วย นึกออกไหม มันน่ากลัวมากขนาดนั้นนะ ประเด็น ประเด็นที่จะชวนคุยคือ ทำไมถึงมีรูปแสงแดด แล้วทำไมถึงมีซอมบี้เซลล์ พี่พี่ทราบไหมว่า แสงแดดเนี่ย ที่โดนบนผิวร่างกายเราเนี่ย มันทำร้ายผิวชั้นนอกใช่ไหมคะ พี่ๆอาจจะมองแค่ว่า มันทำให้เราผิวดำ มันทำให้เราไม่สวยแค่นั้นแน่ๆ เดี๋ยวก็ค่อยไป recover ใช่ไหม การเจอแดดอาจจะไม่ใช่ปัญหาในมุมของถ้าเรารู้เท่านี้ แต่ในความเป็นจริงของศาสตร์ชะลอวัย แสงแดดถ้าเรารับในช่วงเวลาที่มันไม่เหมาะสมหรือมากเกินไป มันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยผลิตซอมบี้เซลล์ คือมันจะตัวแสงแดดเนี่ยที่มันมี UVA UVB ใดๆเนี่ย มันจะทำลายเซลล์ผิว ทำให้เซลล์ผิวเนี่ยมันไม่ได้ตายนะ มันไม่ตาย แต่มันจะกลายเป็นเซลล์ที่ไม่มีประสิทธิภาพ และมันเป็นเซลล์ที่ก่อให้เกิดสารอักเสบในร่างกาย ความพีคมันคือ ซอมบี้เซลล์มันนำไปสู่โรคมะเร็งได้ ทุกคนเชื่อไหม อันนี้มันมีงานวิจัยจริงๆนะคะ อันนี้ อันนี้คือสิ่งที่กวิน discuss กับดอกเตอร์นาวมาก่อน แล้วดอกเตอร์นาวเป็นคนเล่าเรื่องนี้ กวินก็บอก เฮ้ย พี่นาวมันจริงเหรอ ซอมบี้เซลล์เนี่ยนะ บอกใช่กวิน ซอมบี้เซลล์ไม่ว่าจะเกิดตรงส่วนไหนของร่างกาย ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วเราไม่ได้กำจัดมันเนี่ย ซอมบี้เซลล์นั้นน่ะ มันจะไปมีผลกับเซลล์ดีในอวัยวะอื่น และยิ่งถ้าอวัยวะนั้นเนี่ยเราอ่อนแออยู่แล้ว หรือมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรค เช่นโรคมะอย่างเงี้ย ซอมบี้เซลล์เนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เซลล์ตรงนั้นเนี่ยมันกลายเป็นมะเร็งง่ายขึ้น อันนี้โดยหลักการนะคะ ดังนั้นวิ่งแค่จะกำลังจะมาพูดว่าเราอย่ามองข้ามกับประเด็นแสงแดดที่เรารู้สึกว่ามัน มันใกล้ตัวคนไทยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ปัญหาเราอยู่ในร่ม แต่พี่ๆทราบไหมว่า โอเค แสงแดดเราออกแดดกลางร่มทากันแดดแล้วใช่ไหม แต่ว่าความพีคคือในร่มมันมีแสงฟ้า มันมีแสงฟ้านะคะ ซึ่งส่วนเนี้ยมันมีสิ่งที่มันสามารถไปกระตุ้นให้เกิดซอมบี้เซลล์ได้เหมือนกันนะ ดังนั้นคือ เอ่อ ว่ากันในเรื่องของอายุยืนศาสตร์ชะลอวัยเนี่ย การปกป้องผิวหรือการดูแลผิวให้ถูกต้องเนี่ย มันจึงเป็นเบื้องต้นในการที่จะรักษาสุขภาพนะ เพราะว่าถ้าเรามองข้ามกับเรื่องเล็กๆพวกนี้ แล้วสมมุติว่าเราไปทิ้งไว้ เอ่อ กินอยู่อะไรใดๆ แล้วมันไม่ได้ดีมาก มันมาเจอกับสิ่งที่โดยเฉพาะพี่ๆที่เป็นนักวิ่งอัลตร้าเนาะ ที่วินพูดอยู่เนี่ย เป็นห่วงว่าถ้าจะต้องวิ่งตากแดดนานๆเนี่ย โอเค วันนี้มันจะแค่ดำ แต่เราตอบไม่ได้ว่าการที่เราปล่อยให้ผิวเราโดนแดดนานๆ โดยที่ไม่ปกป้องอะไร มันจะไปกระตุ้นให้เกิดภาวะโรคใดๆในอนาคตหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้งานวิจัยมันชัดแล้วนะ ซอมบี้เซลล์มันไปกระตุ้นให้เซลล์ธรรมดาที่ดีอยู่แล้วกลายเป็นซอมบี้ หรือถ้าเซลล์ไหนที่ไม่มีความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นมะเร็งอยู่แล้ว มันก็จะเป็นมะเร็งง่ายขึ้น โอเคไหมคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงพูดตรงนี้ เพราะว่าถ้าพี่ๆที่อยู่ในค่ายพาวโคหรืออะไรพวกนี้ก็จะวิ่งกันอัลต้ากันร้อยกันข้ามคืนข้ามวัน ดังนั้น ตรงนี้อยากให้ให้ลองใส่ใจ ประเด็นเนี่ยที่จะพูดเปิดประโยคเรื่องว่าผิวแก่ตามวัยกับผิวแก่เพราะแดดเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ถ้าจะสังเกตก็คือ ถ้าผิวแก่เพราะแดดเนี่ยมันจะมีจุดในเรื่องของ เอ่อ defect เราจะเห็นเลยว่าผิวเนี่ยมี เอ่อ ริ้วรอยไม่ธรรมดา มันจะมีริ้วรอย มันจะมีจุดด่างดำโดยเฉพาะเป็นฝ้าใต้ผิวค่อนข้างเยอะ ถ้าโดนแดดนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว ยู วี ยู วี มันจะมี A กับ B ใช่ไหม A เนี่ยมันจะทำลาย Collagen กับ Elastin มันก็แค่ทำให้ผิวเหี่ยว แต่ถ้า B เนี่ยมันเป็นตัวการที่ทำให้เกิดฝ้ากระใต้ผิว โอเค ผู้หญิงเนี่ยจะ concern อยู่แล้ว จะ จะกลัวแดด แต่ถ้าผู้ พี่ๆผู้ชายเนี่ยไม่ ไม่กังวลเนี่ย อนาคตเนี่ยพอเวลามันฝ้ามันรักษายากนะคะ โอกาสที่มันจะพัฒนาไปเป็นพวกโทษนะคะมะเร็งผิวหนังอะไรเงี้ยมันก็มีตามมาได้นะ ดังนั้นอยากให้พี่ๆลองดูว่า เอ๊ะ วันนี้เราปกป้องผิวดีแล้วหรือยัง แล้วมันสิ่งที่เราใช้อยู่เนี่ยมันดีเพียงพอไหมเนาะ สิ่งที่กวินจะมาแนะนำอ่ะวันนี้กวินน่ะรีวิวผลิตภัณฑ์ ยู วี Ultra เนี่ย แล้วก็ดู ingredient เนี่ยกวินพูดเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครอบคลุม UVA ยู วี UVA UVB แสงฟ้าด้วยนะ ถึงบอกว่าทำไมกวินถึงกล้าที่จะเอามาขายใน The Elite หลายคนบอกว่ามันนวัตกรรมยังไงกวินจะบอกเลยว่าสูตรที่พี่เอิร์ธใส่มาเนี่ย มันมีสาม สาม สาม layer สามกระบวนการ หนึ่ง ปกป้อง สอง ฟื้นฟู สาม ฆ่าเซลล์ซอมบี้ เชื่อไหม ตัวเนี้ยฆ่าเซลล์ซอมบี้ได้ คือ คือความที่ เอ่อ active ingredient เขาค่อนข้างเยอะ สิ่งที่ไฮไลท์กวินจะบอกว่าตัว ingredient ที่ช่วยในเรื่องของการปกป้องเนี่ยมีทั้งหมด หก ตัว หก ตัวเนาะ แต่อันนี้กวินแค่ยกตัวอย่างมานะคะ มีทั้งตัว physical sunscreen แล้วก็เป็น แล้วก็มี chemical sunscreen ที่ช่วยในการ absorb ตัว ตัวรังสีเอาไว้นะคะ มีทั้งหมด หก ตัว แล้วเป็นตัวพรีเมียมทุกตัว ในส่วนที่ตัวฟื้นฟูผิวอะ มันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการ เอ่อ ปรับ เอ่อ ให้ skin barrier แข็งแรงขึ้นเนาะ เช่นในส่วนของ Alpha Arbutin วิต บี สาม พวกนี้จะปรับพวกตัว skin barrier ให้ดีขึ้น แต่อีกตัวนึงที่พีคเลย ที่บอกเป็นกลไกที่สามของตัวนี้คือเป็นตัวที่ฆ่าเซลล์ซอมบี้ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการฆ่าเซลล์ซอมบี้ได้เนี่ยจะต้องเป็นตัวออกฤทธิ์ที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งในนี้มีทั้งหมด แปด ตัว ยกตัวอย่างเช่น ใบบัวบก ยกตัวอย่างเช่น วิตามินซีที่ได้มาจากลูกพลัมอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นตัวที่แพงมากนะคะ เขา เขา เขาคัด เขาคัดตัวที่เป็นตัวไฮไลท์เนี่ยมาให้กับในหลอดเนี้ยครบถ้วน เอ๊ะ ก็มี sample อยู่นี่อะ เนื้อครีมเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้ออะไรอะ ไม่ใช่ครีมอะ อ่า เป็นเนื้อครีมที่เบามาก นี่นะคะ เป็นเนื้อครีมที่เบามาก สี สีจะดูเป็นสีเนื้อนะคะ เห็นไหม สีมันจะ สีจะดูเป็นสีเนื้อ อ่ะ กล้องอยู่ไหน นี่นะคะ เวลาทาลงไปค่ะ จะเป็น มันจะกลืนไปกับผิวนะคะ ใช้ได้กับทุกเฉดผิวนะ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนะคะ มันจะไม่ทิ้งรอยขาวไว้เหมือนพวกกันแดดยุคเก่านะ ตัวนี้จะมีทั้งกลไกการปกป้องโดยใช้สารสำคัญทั้งหมด หก ชนิดนะคะ มีไทเทเนียมไดออกไซด์แน่ๆ ที่เป็นตัวไฮไลท์นะ ตัวถัดมาคือจะเป็นกลุ่มของ skin barrier ฟื้นฟูนะ เช่นในเรื่องของตัว alpha arbutin hyaluronic acid นะ ก็มีมาให้ อีกอันหนึ่งสุดท้ายที่อย่างที่บอกนะ ฆ่าเซลล์ซอมบี้ได้ ก็จะเป็นกลุ่มพวก antioxidation มีวิตเอ่อ E วิต C ที่เป็นตัวไฮไลท์เขามีเอ่อพวกกลุ่มใบบัวบกพวกนี้นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด แปด ตัวนะเอ่อขออนุญาตพูดชื่อไวๆให้พี่ๆฟังแล้วกันนะคะ สักครู่หนึ่งอ่ะอึ๊บเห็นหน้าขึ้นไหมอ่ะโอเค กลไกของเขามีทั้งหมด สาม กลไกเนาะ อันแรกคือกันแดดทุกคลื่นแสงนะ มีทั้งหมด หก ตัว อันแรกคือไทเทเนียมไดออกไซด์ กวินว่าหลายๆคนที่เป็นเทพเจ้าด้านกันแดดจะรู้จักชื่อนี้ดีนะคะ ไลโปชิล ไลโปชิลเนี่ยจะเป็นกลุ่มของตัวลด เอ่อ ลดเมลานินได้ด้วยนะคะ นะ แล้วก็เป็นตัว Tinosorb นะ ช่วยกันแดดได้ทุกคลื่นแสงเหมือนกันนะคะ มีตัว zinc oxide เป็น เอ่อ sunscreen แบบกายภาพนะ กันช่วง UVA UVB นะ แล้วก็ปลอดภัยกับผิวแพ้ง่ายนะ แล้วก็เป็นตัว เอ่อ เมอร์ เมอร์โซริลนะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มกันแดดที่มีความเสถียรสูง ดังนั้นพี่เอิร์ธเนี่ยเขาใส่ตัวกันแดดที่ครอบคลุมทุกคลื่นแสงมาให้ ไม่ว่าจะเป็น UVA UVB นะ เป็นตัว เอ่อ แสงฟ้าจากหน้าจอด้วยนะคะ มี เอ่อ visible เอ่อ visible light ด้วยนะ คือครอบคลุมทุกคลื่นแสงนะ ไม่ว่าจะเป็นในร่ม เอ่อ นอก นอกอาคารก็ครอบคลุมหมด ถัดมาคือจะเป็นตัวกลไกที่เรียกว่าฟื้นฟูเซลล์ที่อ่อนล้า ก็คือปรับให้ผิวแข็งแรง มีไนอาซินามายก็คือ บี สาม มี alpha arbutin นะคะ มีสารสกัดจาก elderwhite มี panthenol หรือวิตามิน บี ห้า นะคะ มี ceramide complex มี hyaluronic acid มี Madecassoside นะ แล้วก็มีไซไบรท์นะ ตัวไซไบรท์เนี่ยมันจะเป็น licorice นะ ลดความหมองคล้ำรอบตาได้ ตัวนี้ถึงทารอบดวงตาได้นะคะพี่น้อง ทาแล้วไม่แสบตานะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความฟื้นฟู เอ่อ ชุ่มชื้นให้ผิว ลดจุดด่างดำได้ด้วย alpha arbutin นะคะ อันนี้คือกลุ่มที่สองเนาะ กลุ่มที่สามก็คือจะเป็นกลุ่มในการฆ่าเซลล์ซอมบี้ หรือลดการเกิดเซลล์ซอมบี้ ซึ่งจะมีทั้งหมด หก ตัว มี Super Rock C ซึ่งจะเป็นวิตามิน B วิตามิน C จากลูกพลัมนะ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะ เอ่อ มี Bio Benefity ปกป้องผิวจากแสงแดดลดการอักเสบระดับเซลล์ได้นะคะ Centella หรือ เอ่อ ตัวใบบัวบกลดการอักเสบฟื้นฟูผิวจากแสงที่เสียหายนะคะ Resveratrol นะ พูดผิด Resverta Resveratrol เออ ลดการเกิดซอมบี้เซลล์ปกป้อง aging จาก ยู วี นะจ๊ะ มี Green Tea Extract มีชาเขียวนะคะ ต้านอนุ อนุมูลอิสระลดการอักเสบ แล้วก็ Ferulic Acid นะ ต้านอนุมูลอิสระที่แรงมาก ปกป้องเซลล์จากแสง ยู วี เอาเป็นว่าในเนี้ยมีกลไก สาม กลไก ingredient หลักที่ช่วยในการปกป้องฟื้นฟูหรืออะไร หรือ เอ่อ ฆ่าเซลล์ซอมบี้เนี่ย ทั้งหมด อืม หกบวกหกบวกแปด เป็น ยี่สิบ ตัว ทุกคน ยี่สิบ ตัว ทุกคน ยี่สิบ ตัวจ้า ยี่สิบ ตัวนี่ถือว่าเยอะมากนะคะ ดีกว่าพวกกันแดดจากเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ย พูดตรงๆ แล้วก็ด้วยเนื้อสัมผัสของเขาที่ใช้ง่าย ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ทุกโอกาส เด็กนักเรียนก็ใช้ได้นะ เอ่อ พี่ๆนักกีฬาไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิ่ง ultra นะ outdoor ทุกประเภทควรทานะคะ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคา เอ่อ กับราคาจริงๆ ควรที่จะอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบ นะ ก็ว่าราคาเต็มไม่แพงแล้ว ราคาที่ขายอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ ยิ่งไม่แพงใหญ่ แต่ราคาที่กวินจะให้วันนี้ที่คนที่ร่วมกิจกรรมในไลฟ์ กวินลดให้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคา สี่ร้อยห้าสิบ โอเคไหม ใครมาดูย้อนหลังสามารถ เอ่อ เล่นย้อนหลังได้ เอ่อ ไม่เกินหนึ่งวันนะ แล้วก็แคปรูปเข้ามา อยากลองค่ะ อยากลอง ดูไลฟ์แล้วอยากลองนะ แชร์ไลฟ์แล้วได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมคะ ก็แคปรูปเข้ามาใน ไลน์ Power ก็ได้ ไลน์ The Elite Incorporated ก็ได้นะจ๊ะ อ่ะ วันนี้มาแนะนำกันเท่านี้ อยากให้รู้ว่า Elite ขายกันแดดที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะ ดีมากๆในตลาดเลยแหละ ชื่อว่า ยู วี Ultra ของพี่เอิร์ธพี่แอมนะคะ ใส่ตัวปกป้องมาทั้งหมด หก ตัว ใส่ตัวฟื้นฟูมาทั้งหมด หก ตัว ใส่ตัวที่ฆ่าเซลล์ซอมบี้มาทั้งหมด แปด ตัวนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมาก แล้วก็ใครที่เป็นสายพวกชะลอวัย ตัวนี้ช่วยได้ คือ confirm เลยเลยว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระจริงๆ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้จะไปช่วยในการลดการเกิดเซลล์ซอมบี้ หรือลดการทำงานของเซลล์ซอมบี้ที่จะไปพ่นพิษให้กับเซลล์ดีๆในร่างกาย โอเคไหม ดังนั้นไอ้เรื่องแก่ไม่แก่เนี่ย กวินว่า กวินมองข้ามช็อตเรื่องแก่ไม่แก่จากแสงแดดไปละ มองไปเรื่องว่า เออ ถ้าแสงแดดมันทำให้เราเกิดเรื่องของเซลล์ซอมบี้ เกิดอนุมูลอิสระบนหน้า แล้วมันไปเอฟเฟกต์กับอวัยวะส่วนอื่นหรือเซลล์อื่นๆเนี่ย กวินว่ามันน่ากลัวกว่ามากนะ อันนี้คือว่ากันด้วยเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยนะจ๊ะพี่ๆ อ่ะ โอเค ทักทายกันนิดนึงนะ ทักทายกันนิดนึง ตามมาแล้ว เห็นหน้าครับ โอเค จากพ่อ ที่ผ่านมาพ่อจำได้ใช่ไหม พ่อจำได้ไหมว่าของพี่เอิร์ธมีอะไรบ้าง กวิน กวินมานั่งดู ingredient ดีๆนี่คือเยอะมากนะ จำ คือถ้าไม่มานั่งดูดีๆจำไม่ได้ จริงๆ คือเยอะแบบโคตรคุ้มอ่ะ พูดเลยตัวเนี้ยโคตรคุ้ม ใครได้ไปนี่คือราคาปกติไม่ลดก็คุ้มมากแล้วนะ เอ่อ สวัสดีค่ะแม่จ๋า แม่ดีมากจริง ที่พูดมาเนี่ย ที่พูดมาเนี่ย ไม่ได้โกหก คือแกะ ingredient พี่เอิร์ธมานั่งดู แล้วแบบ เชี่ย ดีมาก ดีมาก เคาน์เตอร์แบรนด์แพ้ พูดเลย พี่เอิร์ธนี่คือจัดเต็ม แล้วก็เน้นเรื่องของ functional skincare and sunscreen จริงๆ นะ พ่อบอกใบบัวบก ชาเขียวป้องกัน นี่ไงพ่อจำได้ละ ต่อไปเวลาไปเจอพี่เอิร์ธบอกว่า ใบบัวบก <laughs> ชาเขียว อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ อ่ะ เอาเป็นว่าเรื่องกันแดดของพี่เอิร์ธไม่แพ้ใคร มีทั้งหมด หก ตัวที่ช่วยอยู่ เรื่องฟื้นฟู เมื่อกี้พี่พูดถึงนะ ฟื้นฟู skin barrier แปด ตัว แล้วก็มีตัวในเรื่องของฆ่าซอมบี้เซลล์อีก หก ตัว โอเคไหม ดังนั้นนี่คือโคตรดี จบแล้วไลฟ์นี้ ใครอยากได้ไปกดแชร์ไปนะ ได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการแชร์ แล้วก็ใส่สรุปให้พี่นิดนึงนะจ๊ะ พ่อบอกว่า อ่ะ โอเค ไปพ่อ เดี๋ยวเรา move ไปไลฟ์สุดท้ายกันนะ มันเหมือนเดิม บาร์โฮสจ้ะ สำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วจ้า ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาจ้า ไลฟ์ย้อนหลัง เอ้ย เล่นไลฟ์ย้อนหลังได้นะ แชร์ย้อนหลังได้ มีประโยชน์ก็ฝากอุดหนุนด้วยจ้า จริงๆ ดีมากเลย บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า